Know some young niggas like to sway. Know some young niggas like to swing. Big bang, take a little bang.
เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่าสาวๆหนึ่งร้อยคนเนี่ยมีใครบ้าง
ถูกต้องค่ะ ต้องบอกว่าเป็นการรวมตัวที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะ เดี๋ยวตามไปดูเลยค่ะว่ามีใครกันบ้างคะ
ไปทางไหนดี ซ้ายขวา
เยอะแยะไปหมดเลย แม่ตื่นแม่ แม่
เอาถ่ายแล้วเหรอ
แม่แม่
เอายังเหรอ
แล้วแม่กินฟิโรเน่ยัง
ยัง
น่ะเห็นไหมแม่ง่วงนอนแม่ต้องกินฟิโรเน่ก่อน
แต่ถ้ากินปุ๊บถ้ากินปุ๊บ
สมมติอะฟิโรเน่ปุ๊บ
อ่ะได้
แม่เป็นไงบ้างคะสำหรับงานถ่ายแบบวันนี้
ก็คนเยอะมากเลยค่ะ แบบว่ามากหน้าหลายตามาก ก็ดีใจนะคะ ที่เข้ารอบเป็นคนที่หนึ่งร้อย
พี่ดูดิวรีวิว Pherone หลายรอบมากเพราะอะไรเพราะอะไรเขาจ้าง
ใช่เพราะว่าเอาจ้างด้วยอ่าไม่ใช่รูปตัวเองอะบางทีตกใจเลยนะว่าจับแขนผู้ชาย
อ๋อทำไม มันสาก
มันสากมากเลย
อ๋อ แล้วตอนนี้ลุกไปปุ๊บเป็น
ผู้ชายกว่าเดิมอีก
คืนเนียนคืนละมุนขึ้น
เอามันก็มีความละมุนขึ้นผิวอะไรจริงๆนะ แค่เรามีความรู้สึกว่าจับไปว่าเออดูแบบนวลเนียนเหมือนผู้หญิง
อ๋อนุ่มนวลเป็นผู้หญิง
เราก็อยากแค่จะให้แบบสามีเราเนี่ยแบบเวลาจับแขนเราให้เขารู้สึกว่าเขาอยู่ข้างๆผู้หญิงบ้าง
ใช่ไหม
ใช่ ถ้าไม่ได้ฟิโลเน่นี่แย่เลย
อ่ะ
ขอให้ฟิโลเน่นะคะ อยู่คู่กับความงามสาวประเภทสองแล้วก็ผู้หญิงเอ่ยอะไรเอ่ยไปนานๆนะคะ แล้วก็ส่งมาให้กินนานๆไปเลยอ่าเสร็จแล้วนะ
โอเค
เดี๋ยวขอตัวนอนต่อก่อนนะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วอ่ะไม่รบกวนพี่ดุดดิวแล้วนะคะไปคนอื่นต่ออ่ะกล่องฟิโรเน่ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะผ่านการคิดค้นโดยผู้หญิงคนนี้ค่ะเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
กับความรู้สึก
รู้สึกว่าค่าตัวอะถูกมากเลย ไม่คุ้มกับค่าแก้เลยสามสิบกว่ารอบ
จริงๆอ่ะกล่องเนี่ยแก้หลายครั้งมากแล้วพี่ปอเปียก็คือแก้แล้วแก้อีกยี่สิบกว่าครั้งได้ดีใจไหมที่
เออ
packaging ที่ตัวเองออกแบบตอนนี้คนทั่วประเทศไทยเห็นหมดเลย
ใจสิเอาจริงนะสามปีที่แล้วอะตอนที่เราผลิตกล่องอะเราก็คุยกันแบบสามคนสี่คนห้าคนอย่างเงี้ยจนตอนเนี้ยมันจะเป็นแบบโอ๊ยทุกคนเห็นกล่องเราทุกคนกินผลิตภัณฑ์ที่เราแบบออกแบบกล่องขึ้นมามันมันคุ้มค่าเหนื่อยคุ้มค่าที่พวกเราอะได้แบบใส่ใจกันมาเนาะถามว่าถ้าเกิดว่าไปติดเกาะเนี่ยสิ่งหนึ่งที่อยากจะเอาไปก็คือกล่องฟีโรเน่ผู้ชายไม่ต้องไปติดเกาะด้วยกันเอาฟีโรเน่ไปจบ
ค่ะ อ่ะ งั้นเชิญติดเกาะค่ะ ขอบคุณพี่ปอเปียมากกระเทยเยอะมากรู้สึกแบบกลัวกลัวกระเท
กลัวอะไรกลัวอะไร
ยกลัวกระเทยแม่
ทำไม เพราะแต่ละคนสวยมากนึกออกปะตอนแรกเราคิดเราตอนเราอยู่ในบ้านเราคิดว่าเราสวยแล้ว
เออสวยจริง
แต่พอเรามานี่ปุ๊บเฮ้ยทุกคนสวยเพราะทำไม
อ่า กินฟิโรเน่
ฟิโลเน่
แต่สวยในแบบของตัวเองเนาะแตกต่างกันออกไปสวยแบบไหนแบบนี้สาสะบัดแปรง
เนาะ แบบนี้อาจจะแบบแปลอ่ะแล้วแม่สวยแบบไหน
โกนหัวละ
อ่ะเต็ง
ไปหมุนกัน
อ่ะตามไปดูตามไปดู
ยังไงมาดามแพม
ค่ะ ก็วันนี้ไม่กล้าแต่งหน้าจัดนะคะคือฟิโลเน่เขาบอกว่าละมุนเป็นธรรมชาติ
เออ เออ
กินฟิโลเน่ปุ๊บผมเปลี่ยนสีเลย ตอนแรกมาผมดำอยู่
เออ เออ
โอ้พอกินฟิโลเน่ปุ๊บผมเปลี่ยนสีเลย
เออรู้สึกเป็นเกียรติเหมือนกันแม่
ใช่ค่ะ กินฟิโลเน่ต่อไปเรื่อยๆนะคะ กินฟิโลเน่มีผัวแน่ค่ะนะ
ถ้าอยากมีผัว
เออ
ปรึกษามาดามแพมได้ไหม
ต้อง มูเตลูยิ่งกว่าเสกขนแปลงขโมยช้างแมมมอสเออ
เอออ่ะ
เรามีบุฟเฟ่ต์ขอบคุณค่ะ
พี่แพมขอบคุณมาก พี่เอ๋เนี่ยตำนานของสาวเพศสองหลายๆคนเพราะด้วยว่าอายุอานามเนี่ยครึ่งร้อยปีแล้ว
ได้นะคะ
อันนี้ดีกว่าแม่ ดูแลตัวเองไงทำไมถึงได้สวยสับพัวฟ้าอะไรขนาดนี้อัน
จริงๆ เคล็ดลับมีอย่างเดียวนะคะ Pherone ค่ะละมุนแน่
เอ อขอบคุณแม่มากวันนี้ที่แบบว่าให้เกียรติมา
ค่ะขอบคุณบิวตี้นะคะ
ร่วมถ่ายแบบนะแม่เนาะคนนี้คือเป็นทั้งคนที่กิน Pherone ตั้งแต่แรกๆ
ก็บอกเลยว่าเป็นกินตั้งแบบตัว test ค่ะ
เออแล้วล่าสุดเป็น
เป็นตัวแทน
ตัวแทนขายแล้วด้วย
ของมันดี มันขายง่าย
อืม เออ
พอคนกินแล้วคนจะติดใจ
อืม
ว่าเอ้ยมันเห็นผล เขาก็เลยแบบมันก็ขายได้เรื่อยๆขั้นต่ำสองกล่องตลอด
เออค่ะ เออ
แบรนด์เนี้ยมันอยู่กับสาวประเภทสองมาสามปีแล้ว ฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องความปลอดภัยเรื่องอะไรเนี่ยมันหายห่วงแน่นอน
เออเออ คุณน้องเด่นมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปนะคะไปดูที่สตูใหญ่ดีกว่า
That could only mean one thing. And I know when that hotline bling, that could only mean one thing. Ever since I left the city, you, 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 you and me.
ที่มิวบอกว่าเออแบบมาช่วย Pherone หน่อยคือแบบตีตั๋วกลับมาเลย
น้องต้องมาน้องเป็นยังไงบ้างปิงสำหรับการถ่ายแบบวันนี้ที่รวมแบบว่าสาวประเภทสองร้อยคนเลย
ตื่นเต้นนะคะ แต่รู้แล้วว่าจะได้มาถ่ายก็แล้วพอได้เจอแบบว่าพี่ๆน้องๆอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่ารู้สึกอบอุ่นมากค่ะ
เป็นยังไงบ้างพี่ปาด
จ๋าก็มีความสุขดีสนุกดีกำลังเมาส์กับพี่โก้
สนุกดีกำลังมากับพี่โก้ใช่ไหม
คือเหมือนแบบมาที่เนี่ยเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ
Happy เนาะมันไม่ได้เจอกันไงมันไม่ได้เจอกัน
happy มากเออคือครอบครัวนะครอบครัวเลย
ค่ะ
มีโอกาสจะเจอพร้อมๆกันแล้วนั่งคุยกันหลายๆคนเนี่ยน้อยมากแต่วันนี้แบบมาทำงานมันเป็นเออ
เหมือนรวมญาติรวมรุ่น
เออมันเหมือนไม่ได้มา
เหมือน
น้อง
ทำงานมันสนุกดี
กับใช่ แบ่งปันแบ่งปันสาระเรื่องราวซึ่งกันและกันอะไรดีๆก็แนะนำกันไปอะไรอย่างเงี้ย
คือดีใจได้มาเจอหลาย
เนาะจะรุ่น
ๆ คนค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณทาง Pherone ด้วยนะคะ
ขอบคุณพี่ทั้งสองเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
แม่ไลฟ์สดประมาณสองชั่วโมงแล้วหนูเห็นแม่พูดตลอดเวลาแม่เหนื่อยบ้างไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ เพื่องานนี้จริง ๆ แล้วแบบดีใจได้มาเจอแบบพี่ๆน้องๆ
อืม
แม่ๆ ลูกๆ แล้วจะบอกว่าเฮ้ยทำไมแบบสาวสองแบบรุ่นเด็กรุ่นแบบรุ่นเหลนรุ่นหลานทำไมมันสวยขนาดนี้จริงๆของเราก็จะเป็นรุ่น
แต่พี่หมวยอ่ะสี่สิบแล้วก็ยังสวยอยู่
ใช่
ดูข้างบนค่ะเริ่มมีการปีนเกิดขึ้น
ทำไมนี่จะบอกว่าคือขึ้นไปแล้วมันจะพังไหมอ่ะ
เดี๋ยวเราจะทดลองไปดูว่าสแตนมันจะสามารถขึ้นไปยืนได้จริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวแม่ แม่เป็นไงบ้างวันนี้สนุกไหม
สนุกมากค่ะ น้องๆน่ารักมาก ทุกคนแบบโห happy ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนร้อยคน
ดีใจมากที่พี่เซน่าให้แบบว่าให้โอกาส
ดี
Pherone มาถ่ายแบบตอนแรกเชิญไปแล้วพี่ว่าอุ๊ยจะรับหรือเปล่าจะมาหรือเปล่า
แน่นอน ไม่เลยแน่นอนแน่นอนพอน้องน้ำปุ๊บซึ่งโอเคค่ะอย่างนี้เลยเออ
ที่การดูแลตัวเองเป็นพิเศษยังไงบ้าง
ฟิโรเน่เท่านั้น
โอ้
ฟิโรเน่เท่านั้นอย่างงี้จริงๆก็คือแบบว่าทำอะไรง่ายๆสบายๆเนาะแล้วก็เรามีความสุขในสิ่งที่ทำนี่เลยคิดเรามาจากข้างในแค่นั้นเอง
เนาะอยู่ด้วยความคิดของเรา
ใช่แล้วเราก็บำรุงด้วยวิตามินต่างๆในน้ำฟิโรเน่อ่ะ
เลิศปัว
ต่อปัวปัวปัวโอเคค่ะ
ได้แม่ขอบคุณมากค่ะเป็นไงบ้างเนยวันนี้
ค่ะก็สนุกนะได้เจอ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่รู้จักและไม่รู้จักมาพบกัน
เนาะ แต่เนยเนี่ยเป็นคนที่ล้างอาถรรพ์เพราะว่าเป็นทั้ง
ใช่ค่ะ
Miss Sexy Star ด้วย แล้วก็เป็นทั้ง Miss Tiffany ด้วยมีเทคนิคอะไรไหมในการแบบว่าดูแลตัวเอง
ใช่
ให้สวยสับแบบว่าเป๊ะขนาดนี้
เทคนิคเหรอ แน่นอนฮอร์โมนเนาะ
มันก็จะหมองคล้ำไม่โอเคเนาะ
ในเมื่อสุขภาพใช่ในเมื่อสุขภาพเราดีทุกอย่างที่ตามมาก็คือดีหมด
เลิศเลิศนะคะขอบคุณพี่เนยมาก
อืม ค่ะ
ๆ เลยค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะพี่บี
ก็อยากจะให้อยู่กับพวกเราไปอีกนานๆคอยดูแลพวกเราไปอีกนานๆ
ฝากฉันด้วยนะ
ครบรอบสามปีนะคะ ปีหน้าก็อย่าลืมสัญญานะคะเซ็นต่อนะคะ Pherone ละมุนแน่
ปังๆค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
ยอดขายดีขึ้นทุกปีทุกปีเลยค่ะ Pherone อยู่กับสาวประเภทสองตลอดไปค่ะ และนี่ก็คือการรวมตัวครั้งยิ่งใหญ่นะคะ ของสาวประเภทสองที่รักตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ Pherone นะคะ
เราเริ่ม on กันแล้วนะ